ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ช่างเพชรอยู่กับ Toyota Yaris 2018 นะครับ วันนี้มาด้วยอาการที่ลูกค้าแจ้งก็คือแอร์ไม่เย็นนะครับ เปิดแล้วไม่เย็นเลย แล้วก็มีกลิ่นเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสาเหตุหลักๆกับ Toyota Yaris 2018 แอร์ไม่เย็นส่วนใหญ่ช่วงนี้เกิดจากสาเหตุอะไรกันนะครับอาจจะเห็นช่างเพชรแปลกๆไปนะครับ ช่างเพชรเปลี่ยนทรงผมนิดหน่อยนะครับ เพื่อต้อนรับหน้าร้อนนะครับ เข้าสู่หน้าร้อนอย่างเต็มตัวครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าคันนี้เกิดจากสาเหตุอะไรครับผม Toyota Yaris นะครับ Yaris 2018 นะครับ <coughs> วันนี้นะครับช่างเพชรตรวจเบื้องต้น จับเกจน้ำยาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฝั่ง low 0ฝั่ง high 0นะครับ ตรวจเช็คด้านนอกนะครับ ไม่มีรอยรั่วนะครับ ไม่มีรอยรั่วซึมตามข้อต่อ แล้วก็คอมเพรสเซอร์แผงคอนเดนเซอร์ตามท่อแอร์แห้งกริบนะครับ แต่ด้านใน เราไม่สามารถที่จะมองเห็นนะครับ เราต้องรื้อออกมาเช็คนะครับ น่าจะถึงอายุแล้วนะครับ Yaris 2018 นะครับ ก็ร่วงเลยมาประมาณ 4-5 ปีนะครับ ก็ของแท้ทุกวันนี้ก็ได้แค่นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ ด้านในนะครับ ช่างเพชรยังไม่ได้รื้อนะครับ แค่เตรียมก่อนที่เราจะรื้อนะครับ เดี๋ยวเรามาติดเครื่องยนต์ดูครับว่ามีไฟอะไรโชว์มาหรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะลงมือทำติดเครื่องยนต์ที่เรียบร้อย ไฟที่โชว์ ไฟเปิดประตู ไฟตัว P เบรกมือ ไฟเข็มขัดนิรภัย ช่างเพชรไม่ได้คาดนะครับ รถวิ่งมา <coughs> ประมาณ 5 ปี 88,119 กิโลเมตรนะครับ เปิดแอร์โอ้น่าจะไม่รอดนะครับกลิ่นชัดเจนกลิ่นเหม็นชัดเจนนะครับ ไฟไม่โชว์มานะครับ ไฟไม่โชว์มา ก่อนที่เราจะลงมือทำทุกครั้งนะครับ เป็นรถรุ่นใหม่ๆ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ก่อนที่เราจะทำงานการรื้อคอนโซล เราควรถอดขั้วแบตขั้วลบนะครับ ทุกครั้ง เพื่อลดปัญหาในการ 1. ไฟโชว์หน้าปัด 2. ฟิวส์ขาด ระบบไฟรวนนะครับ เราต้องถอดขั้วแบตขั้วลบออกก่อนทุกครั้งนะครับ ที่เราจะทำงาน โอเคครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะพารื้อตู้แอร์ออกมาดูครับว่า สภาพด้านในจะเป็นยังไงหลังจากใช้มา 4-5 ปี จะรอดหรือจะร่วงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม Toyota Yaris 2018 นะครับ ช่างเพชรรื้อออกมานะครับ ตามสภาพนะครับใช้มา 4-5 ปี ไม่เคยล้างตู้แอร์นะครับ ขวกขี้ฝุ่นนะครับเข้ามาเกาะเต็มไม่พอนะครับ น่าจะรั่วด้วยนะครับ ช่างเพชรอัดลมเข้าไปแล้วนะครับ ได้ยินเสียงอยู่นะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะไปแช่น้ำให้ดูนะครับว่ารั่วจริงไม่จริง ช่างเพชรให้ดูองค์ประกอบก่อนนะครับ ที่เรารื้อตู้แอร์ออกมานะครับ คอนโซล <coughs> แยกชิ้นนะครับ จะถอดด้านบนออกก่อนนะครับ แล้วก็ด้านล่าง ก็จะเหมือนกันกับยาริสรุ่นแรกๆนะครับ แยกชิ้นให้ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ แต่ก็ใช้เวลาในการรื้อเพราะว่าชิ้นส่วนค่อนข้างเยอะ เราไปดูหน้าในห้องโดยสารกันนะครับ Yaris 2018 นี่นะครับ วิธีการรื้อนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะรื้อไม่น้อยเลยนะครับ คลิปนี้ถ่ายไว้ลูกค้าดูด้วยนะครับ เพราะว่าลูกค้าทิ้งรถไว้นะครับ ลูกค้าก็ไปทำงาน บางทีเราอธิบายว่ามันรื้อเยอะนะครับค่าแรงช่างก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เพราะว่าการรื้อการประกอบ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะบางทีลูกค้าไม่ได้อยู่ดูนะครับ ก็พูดไปพูดก็ไม่พูดปากเปล่านะครับ เราก็จะสื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ เพราะว่าลูกค้าก็จะทำไมแพงแบบนั้นแบบนี้นะครับ บางทีช่างเพชรก็ถือโอกาสถ่ายไว้นะครับ นี่นะครับ การรื้อตู้แอร์นะครับ ทุกอะไรทุกชิ้นทุกชิ้นส่วนสายไฟที่ถอดนะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ นี่ช่างเพชรต้องเสียบกลับให้ครบทุกเส้นนะครับ ไม่เช่นนั้นเราก็ต้องรื้อใหม่กันนะครับ เยอะเป็นเสียเวลาอีกนะครับ ตู้แอร์รั่วนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะพาไปแช่น้ำดูครับ ว่ารั่วจริงไม่จริง ชิ้นส่วนที่เรารื้อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ก็คือยกออกหมดนะครับ คลิปนี้ยืนยันให้ลูกค้านะครับว่ารั่วจริง เดี๋ยวเราไปแช่น้ำดูครับว่ารั่วจริงไม่จริงนะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ นี่นะครับ เราจะสังเกตเห็นฟองอากาศนะครับ ขึ้นเป็นแถบนะครับ ขึ้นเป็นแถบเลยนะครับ ไม่ใช่จุดเดียวนะครับ มีน่าจะ 2-3 จุดนะครับ นี่นะครับ ขึ้นเป็นน้ำพุเลยนะครับ นี่นะครับ หลักฐานชัดเจนนะครับ นี่นะครับ รั่ว 1,000,000%นะครับ แบบนี้คือรั่วตามอายุการใช้งานนะครับ วิธีแก้ไขก็คือเปลี่ยนใหม่อย่างเดียวนะครับ ซ่อมไม่ได้ ถ้าซ่อมเชื่อมจุดรั่วมันก็ออกอีกข้างกันนะครับ เพราะว่าอายุการใช้งานได้แค่นี้จริง ๆ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปเอาเปียกตู้มาล้างทำความสะอาดให้นะครับ อันนี้คือหลักฐานนะครับ เก็บไว้ลูกค้าดูนะครับ เป็นน้ำพุเลยนะครับ โอเคครับ สรุปก็คืออีวาไม่รอดนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะให้ดูอีวาใหม่นะครับ อันนี้เรียบร้อยครับ เปลี่ยนอย่างเดียวครับผม หลังจากช่างเพชรล้างทำความสะอาด พวก evaporator แล้วก็เปียกอีวานะครับ เปียกตู้แอร์นะครับ อะไรที่เราจะเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ นี่นะครับ เป็นอีวานำเข้านะครับ ไม่ใช่ของเรนโซ่แท้นะครับ ซึ่งลูกค้าแจ้งมาว่าใช้ของนำเข้าก็ได้นะครับ ซึ่งช่างเพชรใส่รถตัวเองเข้าปีที่ 4 แล้วนะครับ ก็ยังไม่มีปัญหานะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ ช่างเพชรรับประกันให้ลูกค้า 1 ปีเต็มนะครับ คลิปนี้ยืนยันให้ลูกค้าเลยนะครับว่า คลิปนี้ยืนยันให้รับประกันให้ 1 ปีนะครับ กับ Toyota Yaris คันนี้นะครับ คลิปลงวันไหนก็นับจากวันนั้นเลยนะครับ ก็ให้ลูกค้าเข้ามาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าช่างเพชรเปลี่ยนอุปกรณ์ตัวไหนให้นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้เป็นอีวาเดิมที่ติดมากับรถยนต์นะครับ เป็นของเดนโซนะครับ มีรอยมิกกี้เมาส์เริ่มแทะนะครับ มีรอยมิกกี้เมาส์เริ่มบุกรุกเข้ามานะครับ มีการแทะฟิลเตอร์ตู้แอร์นะครับไส้กรองช่างเพชรก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ อะไรที่เราจะเปลี่ยนมี evaporator แล้วก็ฟิลเตอร์ตู้แอร์นะครับสองอย่างนะครับ ส่วนเปียกตู้ช่างเพชรล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ และก็ ทิศทางมิกกี้เมาส์เข้านะครับ นี่นะครับ บริเวณนี้จะเชื่อมต่อกับด้านนอกห้องโดยสารนะครับ มิกกี้เมาส์ก็จะเข้ามาได้นะครับ เข้ามาทีละ 10-20 ตัวพร้อมกันได้สบายนะครับ แต่ช่างเพชรจะทำการปิดตายนะครับ ไม่ให้มิกกี้เมาส์สามารถเข้ามาด้านในห้องโดยสารได้นะครับ แล้วก็กลิ่นที่อยู่นอกห้องโดยสาร ก็จะเข้าไม่ได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวช่างเพชรขอเวลาประกอบอีวาเข้าเปียกตู้แล้วก็จะปิดทางมิกกี้เมาส์ให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะทำความสะอาดพวกคอนโซล แล้วก็จะประกอบคืนเข้าไปนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะตัดภาพไปตอนที่เติมสารทำความเย็นเสร็จเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบความเย็นกันอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากประกอบเสร็จนะครับผมเดี๋ยวช่างเพชรขอเวลาสัก ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะครับทำการประกอบแล้วก็เก็บงานเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งครับผม ครับผมตอนนี้เราก็เติมสารทำเย็นเต็มระบบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แรงดันฝั่ง low อยู่ที่ประมาณ 30 psi นะครับ ฝั่ง high อยู่ที่ 200 psi โดยประมาณนะครับ พัดลมคอนเดนเซอร์ทำงานดีนะครับ มีลมแรง แล้วก็ตอนนี้ท่อใหญ่นะครับ เริ่มจะมีคราบน้ำเกาะนะครับ ความเย็นด้านในน่าจะเริ่มเย็นฉ่ำนะครับผม <coughs> ส่วนเกจแรงดันนะครับ ประมาณนี้ 30 200 นะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ ระบายดีแล้วก็พวกการทำงานถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับผม ท่อเริ่มจะมีน้ำจับนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบความเย็นด้านในกันครับว่าจะเป็นยังไงครับผม ครับผมตอนนี้ช่างเพชรอยู่ในห้องโดยสารนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ นี่นะครับ ช่างเพชรประกอบแล้วก็เก็บงาน test ระบบไฟให้เรียบร้อยนะครับ ระบบไฟเก็บให้เรียบร้อยทุกสายทุกเส้นนะครับ ทุกตำแหน่ง ไฟหน้าปัดไม่มีโชว์นะครับ ไฟหน้าปัดจะมีแค่เข็มขัดนิรภัยแล้วก็เบรกมือแค่นั้นนะครับ ที่ช่างเพชรใส่เบรกมือไว้แล้วก็เข็มขัดนิรภัย ช่างเพชรไม่ได้ใส่นะครับ ส่วนความเย็นเดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับผม ว่าจะได้เท่าไหร่ครับผม กับ Toyota Yaris คันนี้ทดสอบความเย็นกันเลยครับผม รถวิ่งมาที่ 89,000 88,000 นิดๆนะครับ อุณหภูมิที่ทำได้นะครับ ตอนนี้ที่ออกมาจากช่องลมแอร์นะครับ ช่างเพชรเปิดเทอร์โมเย็นสุดนะครับ พัดลมเบอร์ 2 นะครับ จะได้คอมเพรสเซอร์ตัดต่อเร็วนะครับ เนื่องจากลูกค้ามารออีกหนึ่งคันนะครับ Vios Vios คันนั้นก็น่าจะอาการเดียวกันนะครับ ช่างเพชรตรวจเช็คไม่มีน้ำยานะครับ คาดว่าน่าจะตู้แอร์เหมือนกันนะครับ <coughs> หลังจากเราเปลี่ยนอีวาเสร็จนะครับ เป็นของเทียบ อุณหภูมิภายในอยู่ที่ 8.7 องศานะครับ เดี๋ยวเราดูว่าลดลงได้เท่าไหร่นะครับ กับคอยเทียบของเรานะครับ ถ้าต่ำกว่า 10 ลงมาช่างเพชรเคยบอกว่าเย็นฉ่ำนะครับ แต่ถ้าเลย 10 ขึ้นไปคือว่าใช้งานไม่ได้นะครับ อุณหภูมิลดลงที่ 8 7.8 นะครับ 7.8 องศา อุณหภูมิในห้องโดยสารอยู่ที่ 22 องศานะครับ น่าจะต่ำสุดอยู่ที่ 7.8 นะครับ อุณหภูมิในห้องโดยสารอยู่ประมาณ 22 นะครับ และก็มีแนวโน้มที่จะลดลงเรื่อยๆนะครับ ซึ่งช่างเพชรอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนานนะครับ ลูกค้านั่งรอด้านนอกอยู่นะครับนะครับ ก็จำเป็นต้องเร่งรีบนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะว่าหาไม่หาทำงานมัวแต่ในคลิปนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิลงที่ 7.6 นะครับ อุณหภูมิภายในอยู่ที่ 1.4 ถือว่าเย็นฉ่ำนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็สรุปอาการเลยแล้วกันนะครับ ก็เกิดจาก Evaporator นะครับ หรือตู้แอร์รั่วนะครับกับ Honda เอ้ย ไม่ใช่ Honda สิ Toyota Yaris 2018 คันนี้นะครับ มาด้วยอาการแอร์ไม่เย็น อาการเบื้องต้นก็คือมีกลิ่นเหม็นด้วย ช่างเพชรตรวจเช็คด้วยรั่วข้างนอกไม่มี สรุปก็คือ Evaporator ไม่รอดนะครับผม ใครที่ดูมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ช่างเพชรด้วยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ แต่ไม่ท้ายสุดนะครับ ช่างเพชรกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ช่างเพชรขอจบคลิปเร็วไปหน่อย คลิปเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าลูกค้านั่งรอด้านนอกนะครับผม เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ